สวัสดีจ้าพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้มในหม้อหุงข้าวจ้า อันนี้ก็คือถั่วดำที่พิมพ์เอาไปแช่น้ำค้างคืน3กำจ้ะ3กำมือ เอามาต้มประมาณ15หรือ20นาที เดี๋ยวเราสิเอาไปล้างน้ำหลายๆน้ำเพื่อให้น้ำดำของถั่วเขาออกจ้ะ อันนี้ข้าวต้มในหม้อหุงข้าวบ่ต้องง้อใบตอง เฮ็ดแบบนี้ใส่สิ่งเดียวหอมอร่อยมากจ้ะ ออกสีดำๆเขาสิได้ออกจ้ะเพื่อว่าเนื้อข้าวเขาสิบ่ได้ดำเกินจ้ะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวพิมพ์ก็ใส่นี่จ้ะกระป๋อง3กระป๋อง ถ้าเป็นชั่งกิโลก็ประมาณ440กรัมจ้ะ ล้างน้ำซาวน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำจ้ะพักสะเด็ดน้ำไว้ อันนี้ก็กล้วยหอมคือเก่าจ้ะแล้วก็มีหัวกะทิจ้า แล้วพิมพ์ก็สิใส่เกลือ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนำกันจ้า สูตรนี้ก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆเหมาะมากสำหรับคนบ่อยากห่อข้าวต้มผัดกิน แต่ว่าได้รสชาติแซ่บคือกันเลยจ้ะ อันนี้คือกะทิกระป๋องพิมพ์เตรียมไว้ จากนั้นพิมพ์ก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายมื้อนี้สิใส่นี่เลยจ้ะ ใส่ไปประมาณ2ทัพพีเลยจ้ะ ความหวานก็ปรับเอาจ้ะ แต่ว่านี่น่าจะหวานแล้วจ้ะพี่น้อง คนให้เขาละลายจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชาจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิซิมเบิ่งจ้ะว่าพอใจยัง ก็สิใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงจ้ะ เพราะว่าเราเอาไปใส่กับข้าวกับถั่วแล้ว เดี๋ยวเขาก็สิ ความเค็มก็สิเบาบางลงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดตามที่เรามักได้เลยจ้ะ ไผบ่มักใส่เกลือก็บ่ต้องใส่จ้ะ นี่จ้ะ คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ จากนั้นพิมพ์สิใส่น้ำตาล นี่จะกลิ่นวานิลาลงไปจักประมาณ1ช้อนครึ่งจ้ะ คนให้เขาเข้ากัน อันนี้มันก็สิเฮ็ดให้กล้วย เฮ็ดให้ข้าวต้มผัดของเรามีความหอมยิ่งขึ้นจ้ะ ถ้าไผบ่มีก็ใส่ใบเตยได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาเตรียมไปหุงจ้ะ ที่นี่ เอาลงใส่ในหม้อเลยจ้ะ กะเอาประมาณครึ่งหนึ่งจ้ะ เหลือไว้ประมาณครึ่งหนึ่ง กะเอาจ้ะพี่น้อง อันนี้ถั่วที่เราล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็สิเอาลงมาผสมกันเลยจ้ะ อันนี้ถั่ว 3 กำมือ แต่ว่าเราแช่น้ำข้ามคืนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อย่างละครึ่งจ้ะ เอาลงมาใส่ในหม้อ คนๆ จ้ะ คนผัด <laughs> คนผัดให้เขาเข้ากันจ้ะ เราก็สิเกลี่ยให้เขาเสมอกันจ้ะ ข้าวต้มผัดสูตรหม้อหุงข้าวนี่ก็เฮ็ดบ่ยากเลยจ้ะ แต่แซ่บจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิปอกกล้วยหอมเลยจ้ะพี่น้อง เราก็สิตัดเป็นชิ้น มื้อนี้สิตัดแบบกลมจ้ะ ความหนาก็กะเอาจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ กล้วยที่เราเตรียมไว้จ้ะ ลงใส่ในหม้อข้าวจ้ะ ใส่กล้วยสองหน่วยพอดีจ้ะ จากนั้นก็สิเอากะทิที่น้ำตาลเขาละลายแล้วจ้ะ เทลงใส่ในข้าวกับกล้วยของเราจ้ะ ส่วนกะทิที่เหลือพิมพ์สิเอาข้าวที่เรามีอยู่กับถั่วที่เรามีอยู่ผสมกันจ้ะ ทีนี้เราก็สิเอามาเทลงเลยจ้ะ จากนั้นเราสิเอาไปหุงจ้า กดปุ่มแล้วข้าวเราสุกแล้วหน้าตาเขาออกมาได้แบบนี้ พิมก็สิทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีจ้า จั่งสิมาเปิดอีกทีแล้วก็นี่จ้า ใช้ไม้พายจ้า คนข้างเขา ต่อจากนั้นพิมก็สิตัดเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าหน้าตาข้าว ใช้มีดที่บ่มีคมจ้ามาปาด อันนี้ก็แล้วแต่ไผสิใช้อิหยังปาดได้จ้า แต่ว่าก็ต้องระวังก้นหม้อข้าวเรานำจ้า ตัดเป็นชิ้นที่เราต้องการได้เลยจ้า แต่ว่าก็สิตัดออกยากแหน่จ้าพี่น้อง ตักออกยากแหน่จักหน่อย สีสันเขาสวยงาม น่ากินมากๆจ้ะ ซิมแล้วก็แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ไผอยากลองเฮ็ดไปลองเฮ็ดตามเด้อจ้า บ่ต้องง้อใบตองเลย ข้าวต้มผัดแซ่บรสชาติหวานมันหอมอร่อยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า ที่ซิมให้พี่น้องเบิ่งนี่คือข้าวต้มผัดส่วนที่เขาอยู่ข้างหม้อ ก็สิบ่สวยงามแต่แซ่บคือเก่าจ้า